สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามาถึงสดุดีบทที่142แล้วนะครับแล้วก็อีกนิดนึงเราก็จะจบในพระธรรมสดุดีบท ทั้ง150บทนะครับซึ่งเมื่อเราได้มีโอกาสได้อ่านพระคัมภีร์ในพระธรรมสดุดี มาเรื่อยๆเราจะเห็นว่าช่วงเวลาของการเขียนพระธรรมสดุดีเองนั้นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่สลับกันไปสลับกันมาของเหตุการณ์ต่างๆแต่ถึงกระนั้นก็ดีนะจะทำให้เราเองนั้นได้เห็นว่า ชีวิตของเราเองนั้นบางครั้งเราเองนั้นอาจจะได้ทบทวนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราใน ช่วงเวลาที่ใกล้หรือตัวเราและช่วงเวลาที่อาจจะผ่านมาแล้วนานแล้วนะครับซึ่งในขณะที่เราระลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นเราเองนั้น เราเห็นถึงการช่วยกู้ของพระเจ้าเราเห็นถึงการรับรองของพระเจ้าเราเห็นถึงการปกป้องของพระเจ้า เช่นเดียวกับพระคัมภีร์ตอนนี้ด้วยเช่นเดียวกันก็เป็นเหตุการณ์ที่ ได้ถูกรวบรวมเข้ามา ถึงคำอธิษฐานของดาวิดในขณะที่ดาวิดเองนั้น ในเวลานั้นยังไม่ได้เป็นกษัตริย์นะครับซึ่งเราเองนั้นได้เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ในคู่ขนานกับพระธรรมตอนนี้ก็คือในพระธรรม1ซามูเอลนะครับบทที่22กับ1ซามูเอลบทที่24ได้พูดถึงสถานที่ที่หนึ่งที่ดาวิดเองนั้นได้หลบซ่อนในขณะที่ดาวิดเองนั้นได้หนีกับจากกษัตริย์ซาอูลที่ไล่ล่าเพื่อที่จะฆ่าดาวิดที่นั่นก็คือถ้ำนั้นก็คือถ้ำอดูลัมนะครับซึ่งเป็นถ้ำที่ดาวิดเองนั้นได้หนีและไปซ่อนตัวอยู่ที่นั่นและก็ที่นั่นเองนั้นก็ พี่น้องลองคิดถึงการที่เราหนีจากศัตรูนะครับแล้วเราเองนั้นไปอยู่ในที่ที่กบดานแล้วไปในที่ที่ไม่มีใคร รู้จักหรือเป็นที่ที่ไม่มีใครเองนั้นเนี่ยอาศัยอยู่ที่นั่น กษัตริย์ดาวิดรู้สึกยังไงกษัตริย์ดาวิดซึ่งในเวลานั้นยังไม่ได้เป็นกษัตริย์นะครับดาวิดรู้สึกยังไงดาวิดรู้สึก โดดเดี่ยว ดาวิดรู้สึก ไม่มีใครมาสนใจดาวิดรู้สึกว่าเขาเองนั้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีใครนั้นอยากจะคบหาเนื่องจากกษัตริย์ของแผ่นดินในเวลานั้นคือซาอูล ปฏิเสธดาวิดและไล่ล่าดาวิดและต้องการที่จะฆ่าดาวิดเพราะฉะนั้นเองสิ่งที่ดาวิดเองนั้นทำก็คือว่าแม้ว่าดาวิดเองนั้นจะหนีและอยู่ในถ้ำซ่อนตัวหลบซ่อนตัวอยู่นั้นแต่ดาวิดเองนั้นได้อธิษฐานกับพระเจ้าดาวิดยังมั่นคงในพระเจ้าอยู่ดาวิดยังเชื่อในพระเจ้าอยู่นะครับและดาวิดเองนั้นรู้ว่าทางออกเดียวของเขา ใน เหตุการณ์ร้ายนี้คือการที่เขาเองนั้นจะได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้า ดาวิดเองนั้นจึงพรรณนาออกมานะด้วยคำอธิษฐานของท่าน ว่าท่านเองนั้นจะมอบเสียงของท่าน มอบหัวใจของท่านไปหาพระกรุณาของพระเจ้า ขอความเมตตาของพระเจ้านะและดาวิดเองนั้นทำอะไร ดาวิดเองนั้นไม่ได้ออกไปเข้าไปในเมืองและไปประกาศว่าโอ้ซาอูลแกล้งฉันซาอูลเองนั้นอิจฉาฉันไม่ดาวิดเองนั้นได้นำเรื่องราวทุกเรื่องราวในชีวิตของท่านเองนั้นเข้าไปหาพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้า อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับว่า เปรียบเทียบก็คือว่าวิถีของผู้ชอบธรรมกับวิถีของคนอธรรม อย่าลืมนะครับพระธรรมสดุดีกำลังพูดถึงเรื่องของวิถีคนชอบธรรมและคนอธรรม ดาวิดเองนั้นก็เป็นตัวแทนของวิถีของผู้ชอบธรรม และซาอูลเองนั้นก็เป็นตัวแทนของวิถีของคนอธรรมดังนั้นเอง ซาอูลเป็นวิถีของคนอธรรมที่ไล่ล่าดาวิดแม้ว่าความอธรรมเองนั้นจะวิ่งจู่โจม ผู้ชอบธรรมคนที่เดินไปกับพระเจ้า แต่คนของพระเจ้าจะทำอะไร คนของพระเจ้าเองนั้นจะร้องทูลต่อพระเจ้า คนของพระเจ้าจะทำอะไร อธิษฐานต่อพระองค์ ระบายความทุกข์และสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของตนเองนั้นมาให้กับพระเจ้า และรู้ว่าพระองค์เองนั้นจะเป็นผู้ที่ทรงช่วย <coughs> ให้ชีวิตของเขาเองนั้นได้ผ่านพ้นไปได้ พระองค์เองนั้นเป็นที่ลี้ภัย พระองค์เอง <coughs> นั้นเป็นผู้ที่อาจจะทรงโปรดปลดปล่อยและช่วยเหลือเขานะครับ เพราะฉะนั้นเองนั้นเนี่ยเราเองนั้นในฐานะที่เป็นคนของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้มีผลต่อชีวิตของเราอย่างไร มีผลตรงที่ว่า เราเป็นคนชอบธรรมไหม หรือว่าเรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในวิถีของคนอธรรม ถ้าเราเองนั้นดำเนินชีวิตอยู่ในวิถีของคนชอบธรรม เราจะใช้ชีวิตอย่างนี้ก็คือว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราจะวางใจในพระเจ้า เรายังหวังใจในพระเจ้า และเราจะนำเรื่องราวต่างๆ ร้องทูลต่อพระองค์ เป็นคำอธิษฐานเป็นคำร้องทูล ไม่ต้องตกแต่งคำอธิษฐานเหล่านั้น แต่ออกมาจากหัวใจของเรา ที่ พึ่งพาในพระเจ้า เป็นหัวใจของเราที่เราเองนั้นไว้วางใจในพระเจ้า และเป็นหัวใจที่ขอบพระคุณพระเจ้า เสมอไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร ซึ่งพระวจนะของพระเจ้าในตอนท้าย ดาวิดเองนั้นได้จบลงด้วยข้อความนี้เป็นสิ่งที่ เราเองนั้นน่าคิด และเราเองนั้นน่าจะเลียนแบบ พระคัมภีร์บอกว่าขอทรงพาข้าพระองค์ออกจากคุก เพื่อข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระนามของพระองค์ คนชอบธรรมจะล้อมข้าพระองค์ไว้ เพราะพระองค์จะทรงนำทำแก่ข้าพระองค์อย่างดี ในขณะที่เขายังอยู่ในถ้ำอดูลัมในขณะที่เขาเองก็ยังเจอปัญหาอยู่ แต่เขายังเชื่อว่าปลายทางนั้นเขาเองนั้นจะพบกับอะไร เขาจะอยู่ท่ามกลางการ ช่วยกู้ของพระเจ้า เขาจะอยู่ท่ามกลางผู้ที่เดินไปกับพระเจ้า และเขาจะขอบพระคุณพระเจ้าในทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา และเขามั่นใจว่าพระองค์ยังเป็นพระเจ้าที่ยังทรงกระทำกิจของพระองค์อยู่เสมอ ในชีวิตของเขา คือพระองค์จะยืนยันความชอบธรรมของพระองค์ ความรักของพระองค์พระเมตตาของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรชีวิตของพี่น้องที่จะดำเนินชีวิตอย่างผู้ชอบธรรม ไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเองนั้นจะเป็นอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะดีหรือจะร้าย เรายังวางใจในพระเจ้าและพึ่งพาพระองค์เสมอ ขอพระเจ้าอวยพรอยู่ชีวิตของพี่น้องครับ